101 1. บุคคลบางคนมีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีล มีปกติทำพอประมาณในสมาธิ มีปกติทำพอประมาณในปัญญาเป็นไฉน พระโสดาบันและพระสกทาคามี บุคคลเหล่านี้เรียกว่า ผู้มีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีล มีปกติทำพอประมาณในสมาธิ มีปกติทำพอประมาณในปัญญา 2. บุคคลบางคนมีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีล และมีปกติทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ มีปกติ ทำพอประมาณในปัญญาเป็นไฉน พระอนาคามีบุคคลนี้เรียกว่า บุคคลผู้มีปกติ ทำให้บริบูรณ์ในศีล และมีปกติทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ มีปกติทำพอประมาณในปัญญา 3. บุคคลบางคนมีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีล มีปกติทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ และมีปกติทำให้บริบูรณ์ในปัญญาเป็นไฉน พระอรหันต์บุคคลนี้เรียกว่า บุคคลผู้มีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ และทำให้บริบูรณ์ในปัญญา 102 บรรดาศาสดาเหล่านั้น ศาสดาสามประเภทเป็นไฉน 1. ศาสดาบางท่านในโลกนี้ ย่อมบัญญัติการละกาม แต่ไม่บัญญัติการละรูป ไม่บัญญัติการละเวทนา 2. ศาสดาบางท่านในโลกนี้ ย่อมบัญญัติการละกามด้วย ย่อมบัญญัติการละรูปด้วย แต่ไม่บัญญัติการละเวทนา 3. ศาสดาบางท่านในโลกนี้ ย่อมบัญญัติการละกามด้วย ย่อมบัญญัติการละรูปด้วย ย่อมบัญญัติการละเวทนาด้วย บรรดาศาสดาสามประเภทนั้น ศาสดานี้ใด บัญญัติการละกาม แต่ไม่บัญญัติการละรูป ไม่บัญญัติการละเวทนา พึงเห็นว่าศาสดานั้นเป็นศาสดาผู้ได้รูปาวจรสมาบัติ โดยการบัญญัตินั้น จำพวกที่หนึ่ง ศาสดานี้ใดบัญญัติการละกามด้วย บัญญัติการละรูปด้วย แต่ไม่บัญญัติการละเวทนา พึงเห็นว่าศาสดานั้นเป็นศาสดาผู้ได้อรูปาวจรสมาบัติ โดยการบัญญัตินั้น จำพวกที่สอง ศาสดานี้ใด บัญญัติการละกามด้วย บัญญัติการละอรูปด้วย บัญญัติการละเวทนาด้วย พึงเห็นว่า ศาสดานั้นเป็นศาสดาผู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการบัญญัตินั้นจำพวกที่สาม บุคคลเหล่านี้เรียกว่าศาสดาสามประเภท